นี่พี่น้องเอ้ย สาวผู้ไทยมาปิกนิกจ้า มากินข้าวนอกบ้านมาเด้อ สาวผู้ไทยสิพา บรรยากาศ <laughs> บรรยากาศขนาดจ้ามื้อนี้นะ มากินข้าวนอกบ้าน มากินกับสาวผู้ไทย กินข้าวเที่ยงจ้า ข้าวเที่ยง อู้ ต้นไม้ใหญ่จ้ะ อยู่เตื้อต้นไม้ใหญ่ กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ <laughs> บัดนี้ก็สิมาปิกนิกจ้า อยู่ในป่า อยู่ในเขาลำเนาไพรนี่ล่ะ อยู่กินซี้นส้ม สาวผู้ไทยสิพากินซี้นส้มที่ทำเนี่ย มันเป็นหรือยัง เสียงกวาง กินแต่กับข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียวแซ่บๆ ข้าวเหนียวปั้นน้อยนึง เบิ่งเด้อ สาวผู้ไทยข้าวเหนียวปั้นนึง นั่งขัดสมาธิโลดจ้ะ นั่งกินนั่นนี่ล่ะ เสียงกวางข้างหลัง กวาง นี่จ้ะ แหนม นี่จ้ะ เฮ็ดตั้งแต่วันศุกร์ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ จันทร์ อังคาร ห้ามื้อแล้วจ้ะนี่ เบิ่งเด้อ มันส้มอยู่บ่ ห้ามื้อแล้วนี่ เอามือจุกเลยจ้ะ ขนาดห้ามื้อก็ยังมีส้มอยู่ ห้ามื้อยังมีส้ม ได้กินเป็นเดือน <laughs> เพราะว่า 5 วันยังไม่ออกรสส้มเลย แต่ก็พอดี ส้มเนื้อจ้ะ อร่อย ก็มีส้มหลายก็พอดีกินนะจ๊ะ มีส้มหลายพอดีกิน ลม อันนี้ก็ป่าแอปเปิลเด้อ ป่าแอปเปิลอยู่หลังบ้านจ้ะนี่นะ ลมเย็นๆ ป่าแห้งแห้ง ป่าแห้ง มีได้เห็ดดอกจ้ะ เพราะว่าฝนไม่ตก ปีนี้แห้งแล้งขนาด แซ่บพี่น้องเอ้ย เอามือจกรส แซ่บเฉย ห้ามื้อยังมีนั่นอยู่ แซ่บ อร่อยอ่ะ แหนม แหนมเสื้ออันกล่องแก้วมึงเลยจ้ะ ได้ตั้งหลายได้ 3 ขีด 2 ขีดครึ่งได้ตั้งหลายจ้ะ กินไม่หมด ได้กินเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เป็นสาวผู้ไทย ยังมีอ้อส้มอยู่จ้ะ ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่ พอดีกินห้ามื้อเลยจ้ะเนี่ย ห้ามื้อก็ยังมีส้มยังมีเปรี้ยวอยู่ <laughs> เพราะว่าอากาศมันไม่ได้ฮ้อน ฮ้อนกับมันกับไม่ได้ฮ้อนแฮงนะแม่ อากาศก็ไม่ร้อนแรงมากมายนะแม่ อากาศไม่ฮ้อนแฮงมากมาย เนี่ยจ้ะ อากาศ SasinaSweden แต่หอมกระเทียม แซ่บๆ ใครอยากกินก็เฮ็ดกินเด้อ เฮ็ดกินคือสาวผู้ไทยละง่ายๆ สไตล์ครัวสาวผู้ไทยสะใภ้สวีเดน ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยจ้า แหนม ใส่กล่องแก้วจ้ะ แซ่บเวอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ Hej då บ๊ายบาย